เอาเลยเอาเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำตำปูปลาร้าพริกหนึ่งเม็ดค่ะ อุ้ย ใส่พริกหนึ่งเม็ดลงไป ใส่ผงชูรสลงไป ใส่มากอร่อยมากนัวๆไปเลยจ้า โอ้ ตามด้วยถั่วฝักยาว นี่ค่ะถั่วฝักยาวนะฮะ ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยอุ้ยลืมไปว่าเขาไม่ใส่เขาไม่กิน <laughs> อันนี้ อันนี้จะเป็นมะเขือลาวค่ะนะฮะ เป็นมะเขือลาวแล้วก็ใส่ลงไปชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยอุ้ยกระเด็นเข้าตา นี่ ใส่น้ำเชื่อมลงไป ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะสองกระบวย ชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มากชอบเปรี้ยวน้อยใส่น้อยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ตามด้วยปูค่ะ เดี๋ยวบางคนอาจจะถามว่าทำไมไม่ใส่มะโขมะเขืออะไรเลย อันนี้คือคนกินเขาไม่ให้ใส่ค่ะ เราก็เลยไม่ใส่ลงไปนะคะ ปกติจะใส่ผักมากกว่านี้ อันนี้มะละกอค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็ตำ ตำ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  คน นิดนึง เรียบร้อยค่ะ ตำ